ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ SUZUKI CARIBIAN คันนี้เป็น โฟร์ Wheel Drive ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ บอดี้ เอส เจ สี่หนึ่งสาม เครื่อง จี สิบสาม บี เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ สมบูรณ์สตาร์ททีเดียวติดเดินนิ่ง ๆ ไม่มีปัญหาความร้อน สภาพหนึ่งในร้อยสีเดิมทั้งคัน ตัวถังเดิมบางทุกจุดไม่มีชนไม่มีผุ สติกเกอร์เพจเดิมครบ ช่วงล่างดีระบบ โฟร์ Wheel Drive ใช้งานได้ปกติมีฟรีล็อก ยางในสี่เส้น เทิร์นเพลาจัดทรงมาสวยงาม คิ้วล้อไฟเบอร์ใหม่ ภายในสวย คอนโซลสวย แอร์เย็น ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์ เบาะหนังทั้งคันไม่มีขาด ระบบไฟสมบูรณ์ ไฟหน้าไฟท้ายติดครบ เรือนไมล์เข็มไมล์ใช้ได้ครบ ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน ถัดจากรูปภาพก็จะเป็นวิดีโอที่เจ้าของถ่ายมาให้ดูนะครับ รถอยู่พิษณุโลกนะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ